หลักๆจะเป็นสินค้าของใช้ซะส่วนใหญ่แล้วก็จะมีบริการบ้างเล็กน้อยอาจจะเป็น พวกคอร์สอบรม ในการเลี้ยงเด็กอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าสินค้าส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วซึ่ง
เช่นอะไรบ้างลองยกตัวอย่างได้
เด็กทุกคนจำเป็นต้องใช้เช่นขวดนมใช้อยู่แล้วผ้าอ้อมใช้อยู่แล้วผู้ใหญ่คงไม่ใช้เลยเจาะจงได้ชัดเจนขึ้นเนาะมันก็จะมีเนี่ยถุงเก็บน้ำนมแม่ถุงปั๊ม ผ้าห่มถุงเท้าถุงมือเครื่องแต่งกายทุกๆอย่างที่ เด็กก็ใช้กันเฉพาะกลุ่มแล้วก็ ข้อที่ไม่ให้ อันนี้มี ซาเบลให้เด็กฟังเพลงคลาสสิก
อ่า
<laughs> ครับแต่ว่าอันนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นเปิดเพลงให้ฟังเป็นบริการแทนก็ได้
กลุ่มที่ตรวจอยู่ไหนครับใครเป็นคนตรวจเอ่ยกลุ่มนี้ทำไมถึงไม่ให้เขาครับ
ไม่ควรจะให้เด็กฟังซาวเบา
เขาบอกว่าไม่ควรจะให้เด็กทำไมครับทำไมฮะ
ก็เข้าไปใน
มันจะเข้าโดยตรงกับหูครับแต่อันนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นลำโพงหรือเปิดเพลงฟังคลอได้ใช่
อ๋อ อ๋อโอเค
ครับ
อ่ะ
เพิ่มรอยหยักสมองตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs>
แล้วก็ยาหม่องอันนี้ก็อาจจะ
อันนี้ไม่ให้ใช่ไหมครับ
รีบเขียนไว้หน่อยอาจจะอันตรายเนาะเข้าตา
เพราะอะไรครับถึงไม่ให้ครับเพราะอะไรครับ มันแรงไปสำหรับเด็กไม่น่าจะใช้ได้ใช่ไหมฮะ
ก็เลยสินค้าส่วนใหญ่ควรจะเป็นของที่ไม่เซนซิทีฟกับทารกเนาะ
ใช่
ประมาณนี้ครับแล้วก็
ใช่ครับโอเคมีอะไรไหมครับรถเข็นของเล่น
รถเข็นของเล่นอันนี้ซ้ำ
อ๋อสามใช่ไหมฮะโอเคนอกนั้นให้นะครับโอเคกลุ่มนี้ได้ไปเท่าไหร่ครับ43คะแนนปรบมือให้กลุ่มที่2เลยครับ
เขียนหลายคนครับ